สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับน้องช่องพลายวายุนะครับ วันนี้จะพามาดูนาเขา อยู่ข้างนอกครับ คือพลายเทวฤทธิ์นะครับนี่ พลายเทวฤทธิ์ เป็นนาของวายุนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ ออกมาจากบ้านครับมามัดอยู่ข้างนอก เพื่อสร้าง บ้านให้เสร็จก่อนครับ ถึงจะเข้าไปมัดได้ <coughs> เพราะว่าตัวเขาใหญ่สูงครับ <coughs> ดูเวลาการกินหญ้า ไฟหางครับเป็นช้างกำลังหนุ่ม <coughs> ที่สวยงามครับ ลักษณะสวยทรงได้หุ่นดีสวยดีครับ พลายเทวฤทธิ์อายุ13ปีกำลังจะย่างเข้า14ปีครับช้างที่กำลังหนุ่ม ชอบอยู่แบบเงียบๆสันโดษนะครับ เป็นช้างงา พลายเทวฤทธิ์ที่งาของเขาช้างจะถนัดซ้าย เป็นลูกพังแม่น้องใหม่ ช้างกำลังหนุ่ม <coughs> สวยครับถ้าเทียบรุ่นต่อรุ่นแล้ว ไม่แพ้ใครนะครับอายุขนาดนี้ อนาคตไกลครับ ชอบอยู่แบบสันโดษเงียบๆ ปกติแล้วก็จะอยู่กับพลายวายุครับที่บ้านครับ เขาอยู่ร่วมกัน ครอบครัวครับ ดูใบหูและลำตัวเวลากินหญ้าจะแกว่งไปแกว่งมาหางแกว่งไปสวยครับลักษณะสวย อนาคตไกลแน่นอนครับช้างตัวนี้เป็นช้างหนุ่ม ที่นิสัยดีครับ นี่ยังไม่เคยตกมันนะครับนี่ จำควานจำอะไรได้สบายครับตัวนี้นี่ ประวัติพ่อของเขาเป็นช้างหนุ่มสวยครับพ่อของเทวฤทธิ์ ชื่อโคบานครับ <coughs> เดี๋ยวนี้ก็ไปทำธุรกิจนู่นที่เกาะช้างครับพ่อของพลายเทวฤทธิ์เนี่ยเป็นช้างโอ้สวย งาใหญ่ หุ่นนี่สวยเลย เหมือนกับแม่ของเทวฤทธิ์ครับพังน้องใหม่นี่โอ้โหใหญ่สูง สูง เหมือนช้างตัวผู้สีดอเลยแม่ของพลายเทวฤทธิ์ ในจังหวัดสุรินทร์เนี่ยว่าถ้าในหมู่บ้านผมนี่การันตีเลยว่าสวยเลย ส่วนพลายเทวฤทธิ์นี่ช้างหนุ่มนะครับ ชอบอยู่เงียบๆแยกถ้าเป็นอยู่ในป่าหรือเป็นช้างป่าก็ชอบแยกออกจากฝูงแล้วครับ ต้องอยู่จากฝูงอยู่คนเดียว ค่อยระวีระวังแล้วเริ่ม เป็นหนุ่มและแตกเนื้อหนุ่ม ดูหางดูขาโคนขาใหญ่ สูง ยาว หางสวยครับ งาบานสวยดีครับ ข้างซ้ายข้างขวา เป็นช้างลักษณะสวยไม่มีที่ติเลยครับนี่พลายเทวฤทธิ์นี่ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม